เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดมหกรรมเมืองสมุนไพรอำนาจเจริญ ณ โรงแรมฝ้ายคิก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนำผลงานโครงการวิจัยห่วงโซ่คุณค่าสมุนไพรและอาหารปลอดภัย อำนาจเจริญของกลุ่มเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่กระบวนการปลูกแปรรูปจนสามารถจำหน่ายสร้างรายได้มาจัดแสดงและจำหน่าย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชน ในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้าที่นำมาจัดแสดงเป็นจำนวนมาก ไปติดตามรับชมบรรยากาศได้เลยครับ
ครับขออนุญาตนำเรียนนะครับด้วยความที่ศักยภาพของพื้นที่ดินดำน้ำชุ่มนะครับบ้านเราอำนาจเจริญนะครับมีเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับมีเรื่องของสมุนไพรมากมายวันนี้นะครับนอกจากเรื่องของสมุนไพรแล้วนะครับเราได้ก้าวสู่เรื่องของอาหารที่นำสมุนไพรที่มีความโดดเด่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับทำให้เราสามารถสร้างอำนาจเจริญเป็นเมืองอาหารสมุนไพรเห็นไหมครับว่าไม่ใช่แค่พืชผักออร์แกนิกพืชผักอินทรีย์เท่านั้นแต่เราก้าวสู่ความเป็นอาหารสมุนไพรนะครับจะเห็นได้ว่าบ้านเรานั้นปัจจุบันนะครับเรื่องของเครื่องเทศเครื่องแกงต่างๆโดดเด่นมากนะครับมีหลายยี่ห้อนะครับที่ได้รับการยอมรับอย่าลืมว่าอำนาจเจริญนะครับเราได้รับการสนับสนุนงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีรวมทั้งของในส่วนของกระทรวงอวได้เต็มที่กับเราทีมงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและก็หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องได้ผลักดันเรื่องมาตรฐานอย.เป็นที่เรียบร้อยทุกเจ้าทุกกลุ่มแล้วก็จะนำมาสู่การขับเคลื่อนงานต่อไปนะครับจะเห็นได้ว่านะครับบ้านเราวันนี้ได้ก้าวข้ามไปสู่เรื่องของเกษตรปราณีตเกษตรอินทรีย์และแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่านำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างหนึ่งด้วยนี่คือสิ่งที่ชาวอำนาจเจริญได้ใช้หัวใจในการรังสรรค์อาหารสมุนไพรเพื่อที่จะสนับสนุนและก็ส่งออกไปทั่วโลกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะสาขาเกษตรศาสตร์ค่ะจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาออกบูธอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งสินค้าในบูธของเรานะคะก็จะประกอบด้วยข้าวสิเหล็กอินทรีย์นะคะที่สาขาของเรานะคะส่งเสริมการปลูกที่หัวตะพานค่ะ แล้วก็ ก็จะมี Energy Gel จากกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยที่อยู่ในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญของเรา ตัว Energy Gel ตัวนี้นะคะก็มีประโยชน์ในเรื่องของ ให้พลังงานนะคะเหมาะสำหรับนักกีฬานะคะ อย่างเช่นนักวิ่งนักออกกำลังกายต่างๆนะคะ ซึ่งน้ำตาล ไม่สูงมากนะคะ ได้น้ำตาลจากธรรมชาติจากกล้วยน้ำว้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะก็จะมีกรีกโยเกิร์ตนะคะที่เราผลิตเองนะคะหมักเองเป็นวิธีโดยโฮมเมดค่ะมีการฆ่าเชื้อในระบบพาสเจอร์ไรส์ค่ะได้ โปรตีนที่สูงเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็มีจุลินทรีย์กลุ่มโปรไบโอติกที่มีชีวิตนะคะ เพราะว่าเราผลิตวันต่อวันค่ะ ก็มีประโยชน์ในเรื่องของช่วยระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ เสริมภูมิคุ้มกันระบบลำไส้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะนะคะเราก็จะทานคู่กับ แยมนะคะมัลเบอรี่นะคะ แล้วก็ หรือเราสามารถประยุกต์ใช้มัลเบอรี่หรือหม่อนที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเอามาทำว่าเอามาทำแยม แล้วก็เอามาเป็นท็อปปิ้งได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบว่าวหรือบ้านเราเรียกข้าวโป่งนะคะอ่าอันนี้เราทำมาในลักษณะของข้าวโป่งพร้อมบริโภคค่ะ สามารถทานได้เลยนะคะ เราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ ก็จะประกอบด้วย ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวนะคะ และก็ยังมีการเสริมมันเลือดค่ะ มันพื้นบ้านที่ให้แอนโทไซยานินนะคะ วิตามินซี แล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆนะคะ ที่เป็นฮอร์โมนทางเพศหญิงอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เราก็ยังเสริมโปรตีนจากผงจิ้งหรีดนะคะ โดยใช้ในระยะแมงสดิ้งค่ะ ก็จะให้รสอูมามินะคะกรรมวิธีการผลิตก็ อบนะคะทำให้สุกนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่แบบว่าดีต่อสุขภาพนะคะ เป็นพวกน้ำตาลอ้อย น้ำมันรำข้าว แล้วก็ ใช้ไข่ไก่เสริมเข้าไปค่ะ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ <laughs> เป็นไวน์มะขามป้อมนะคะ ซึ่งมะขามป้อมเราปลูกในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เป็นที่บ้านของอาจารย์ในสาขาเกษตรศาสตร์ของเรานะคะแล้วก็เราทำการเก็บนะคะ แล้วก็บ่มเองด้วยมือของนักศึกษา แล้วก็มีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาค่ะ เรามาชิมได้นะคะ รสชาติก็จะออกฝาดๆนิดนึงติดรสมะขามป้อม ซึ่งทานแล้วก็จะได้ประโยชน์ในด้านของวิตามินซีค่ะ แล้วก็พวก antioxidant ต่างๆนะคะ ค่ะ มาชิมอาหารร้านเรานะคะ หรือบูธเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้สิ่งที่ผู้ประกอบการต่างถิ่นเข้ามาใช้ศักยภาพของอำนาจเจริญ location ที่นี่แน่นอนจากการที่เราเป็นเกษตรแบบปราณีตผมย้ำว่าเกษตรปราณีตนะครับ มีเรื่องของเกษตรเรื่องในเชิงสมุนไพรอย่างที่ผมได้นำเรียนดินอุดมสมบูรณ์น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ต้องตามฤดูกาลนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิถีเกษตร พื้นบ้านของเราสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหัวไร่ไปนามีพวกพริกขิงข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอเพียบนะครับพอมีทุกอย่างนี้เพียบเสร็จปั๊บ พี่เรืองเนี่ยเป็นคนที่เห็นโอกาส ก็เลยนำสิ่งนี้นะครับอย่าลืมว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่นะผลผลิตออกเยอะส่วนใหญ่พริกก็จะเสียขิงข่าตะไคร้ก็จะเสียแต่พี่เรืองเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือเอาสิ่งเหล่านี้มาแปรรูปนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของระบบห้องเย็นขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในอีสานใต้เข้ามาจับด้วยแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือเอาง่ายๆเหมือนที่เราซื้อพริกแกงที่ตลาดแค่นั้นเองแล้วมาแพ็คแล้วมาบรรจุคล้ายๆอย่างนั้นแต่สิ่งที่เขาทำเหนือกว่าคือการคัดสรรผลิตผลและส่งเสริมเกษตรกรให้ผลิตพริกแบบนี้พันธุ์นี้ช่วงเวลานี้ในการเก็บเกี่ยวและคุณจะได้สิ่งที่มีคุณภาพการคัดสรรวัตถุดิบการประกอบโรงงานที่มีคุณภาพการเก็บการแพ็คกิ้งการเรื่องของการมีอะไรนะการตรวจคุณภาพ สินค้าพวกนี้ทั้งหมดส่งออกต่างประเทศจะสังเกตได้ว่ามีออเดอร์จากยุโรปมากมายมหาศาลญี่ปุ่นจีนเพียบนะจะเห็นเลยว่าอำนาจเจริญ คุณอาจจะยังไม่รู้จักเขาแต่ที่ต่างประเทศเขารู้จักคุณว่าแบรนด์ของอำนาจเจริญท่านขุนไม่ธรรมดาครับขอบคุณมากครับ สิ่งเหนือกว่าคืออะไรครับไอศครีมสิ่งที่เหนือกว่ามาจากงานวิจัยเดิมงานวิจัยขึ้นหิ้งงานวิจัยเนี่ยขึ้นหิ้งแต่งานวิจัยชิ้นนี้แปลกมากผมได้ชิมครั้งแรกผมก็แปลกและผมก็ยังยังมีความรู้สึกว่าถ้าเอาไปแช่เย็นแล้วมันจะออกมาแบบแบบไอศครีมอ่ะ เออเราก็คิดอย่างนั้นนะเราก็แช่ไว้หลายวันอยู่ เอาก็ยังกรุบกรอบเหมือนเดิมแต่มันจะแค่ความเย็นแต่เนียนไหมนุ่มไหมเหมือนไอศครีมไหมเป๊ะแต่สิ่งที่เหนือกว่าก็คือวัตถุดิบวัตถุดิบผมไม่รู้หรอกเจ้าของเป็นใครแต่ผมชิมแล้วว่าวัตถุดิบที่นี่บ้านเรามีชื่อเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับเรื่องของห้วงเวลาในการเก็บในการไปผลิต แพคเกจจิ้งไม่ธรรมดามันมาจากงานวิจัยสะท้อนได้ว่าเรื่องของการควบคุมคุณภาพเกินร้อยอยู่แล้วนี่คือในส่วนของการแปรรูปของเกษตรปราณีตเกษตรอินทรีย์ของอำนาจเจริญครับ ถ้าคุณอยากเห็นบรรยากาศสบายๆนาภูคำโฮมสเตย์แล้วก็อาหารการกินเขาเอามาจากย่านนั้นนะครับแล้วก็เป็น local แท้ๆเอ่อท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ผมไปทานครั้งหนึ่งมันเป็น บวบธรรมดานี่แหละนะฮะแล้วก็อุพุงปลาก็ได้ทาน อาหารแท้ๆแต่สะอาดนะไม่เผ็ดรสชาติคนเมืองทานได้นี่คือสิ่งที่คุณจะพบกับนาภูคำและสิ่งเหล่านี้ผ่านการคัดสรรการใช้วัตถุดิบนะครับแล้วก็การใช้น้ำมันต่างๆเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานเป๊ะไม่มีทอดซ้ำนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบกับที่นาภูคำซึ่งย่านนี้เนี่ยมันเป็นย่านเมืองเก่านะครับมีหมู่บ้านที่เป็นเขาเรียกอะไรฮะ สมัยยุคทราวรีเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วนะครับเราจะพบที่นี่คุณอาจจะเห็นบรรยากาศสบายๆทุ่งนาคุณเห็นภูจำปาดินแดนแห่งความรักคุณเห็นวัดดงเท่าเก่าซึ่งมีเสมาพันปีเยอะมากแล้วคุณก็มานอนพักชิวๆชิวๆแบบไม่มีแอร์นะฮะแต่ว่าเย็นสบายที่นี่ลมเย็นมากแล้วก็บรรยากาศพื้นบ้านท้องนาแบบนี้หาได้ที่นาภูคำโฮมสเตย์อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ อันนี้คือผมอาจจะคนโบราณและเป็นคนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นั่นคือหมายว่า เเขาเรียกว่ากลุ่มคนอีกรุ่นหนึ่งที่กลับมาอยู่บ้านนะครับได้ใช้ศักยภาพของที่นี่ได้ใช้ location ได้ใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับเขาจะนำมาสู่เรื่องของความทันสมัยนะครับเข้าใจวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราเราอาจจะไม่อินเพราะว่าเราคนอีกรุ่นหนึ่งแต่ถ้าวัยรุ่นเมืองเราเป็นเมืองผ่านใช่ไหมแต่การที่เป็นเมืองผ่านเนี่ยก็จะเป็นโอกาสอันหนึ่งที่เขาจะแวะทานกาแฟกาแฟใช่ไหมครับพวกอของทานเล่นแล้วก็บรรยากาศชิลๆสบายๆใช่ไหมครับเบเกอรี่อะไรก็ต้องเนี้ยบใช่ไหมฮะ การใช้วัตถุดิบต่างๆก็ต้องครบถ้วนการออกแบบนะเห็นนะฮะ
นี่เป็นกระเทียมดำ
อ่าอันนี้ก็
กระเทียมออร์แกนิก
อ่าออร์แกนิกหมดเลยครับ ครับขอบคุณมากครับ